อันนี้เขาเรียกว่า super super hot ของเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็ไม่เผ็ดเท่าไรใช่ไหมคะ
สำหรับพี่อะมันก็เผ็ดหมดเลยเพราะพี่พี่กินไม่เผ็ดไง แต่ถ้าอันนี้นะกะเหรี่ยงขาวเนี่ย อันนี้กะเหรี่ยงขาว นะ มันมีกะเหรี่ยงป้อมกะเหรี่ยงขาว มีนางนวลมีไส้ปลาไหล แต่ตรงยาวๆข้างหลังปริยาอันนั้นอะไส้ปลาไหล
เก็บง่ายเนาะพริก
ค่ะนอนนอนเก็บค่ะง่ายค่ะ ไม่มีไม่มีที่ใครเก็บง่ายเหมือนพริกปะนางค่ะ มีเสื่อมีหมอนมีมุ้งอะมาได้เลย
เขาชอบนอน
ชอบนอนค่ะ ไม่ใช่
ที่แล้วมานะคะเซอร์ไพรส์แล้วก็ชอบมากเลยกับที่ง้องแง้งง้องแง้งเนี่ยค่ะ
อืม
เนาะน่าจะชิมนะว่ามันเผ็ดหรือไม่เผ็ดแต่
อืม
ขึ้นชื่อว่าพริกก็ต้องเผ็ดทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะเยอะแยะมากเลยสีสัน
ใช่ใช่
เนาะดูดิโอ้ยสีแดงสีเขียว
และ อืม
เนาะน่ากินมากเลย
อืม
ซุปเปอร์ โอ้ <laughs> พูดไป คงตัดพริกเองแล้วนะคะในบรรดาที่สั่งมานี่จะมีผักบุ้งมีฟักแฟงแล้วก็มียอดฟักทอง ที่สั่งเนี่ยเยอะมากที่สุดก็คือพริกค่ะ นี่ต้องมาเก็บเองนี่ไง เนาะ ขอมาช่วย ช่วยพี่นางเขาตัดค่ะเพราะว่า พริกเนี่ย มันต้องแบบ ทีละเม็ดทีละเม็ดเลยนะ ว้าวนี่เขาซ่อนซ่อนตัว
เขาซ่อนค่ะซ่อนเยอะค่ะซ่อนเยอะนั่นแหละนั่นแหละแหวกไปือ้าแหวกโชว์ก่อนแหวกโชว์ก่อนนี่ไงนี่ไงค่ะ
อ ม อ๋อไม่โชว์จะตัดแล้วค่ะ
นี่ใช่ใช่ค่ะ
ว้า ว
เนี่ย
อืมแล้วก็เอาวางไว้
ใช่ทีนี้ก็ตัดไป
ได้ได้ได้
ฝีมือตัดพริก
ดีจริงๆจะจ้างไหมคะเนี่ยอืม
เนี่ยเนี่ย รับผิดชอบเองก็แล้วกันนะรับออเดอร์มาเองนะ
โอ้ เหรอเหรออยากให้เพื่อนๆได้ทานกันค่ะ แล้วก็เป็นของเจอชีวภาพ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์โหกินพริกนี่เขาก็จะแบบ โอ้ยสดใสโอ้
ตัวนี้คือตัวแม่ค่ะ
เนี่ย
ใช่อันนี้เนี่ยตัวแม่เขา
พริกอะไรอะคะ
อันนี้กระเหรี่ยงขาว
กะเหรี่ยงขาวอ๋อที่อันเนี้ย
ค่ะ ใช่ใช่อันนั้นลูกเขาค่ะพอแม่เขาล้มลูกเขาขึ้นมาแล้วก็อันนี้ยังไม่แก่ค่ะ
อ๋อ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเผื่อว่าเขาอันนี้เขายังด
แต่ถ้าเขาสุกก็จะแดงเหมือนแม่เขาข้างล่างนี่แหละจ้ะใช
ู เป็นอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะใหญ่ก่ว่า
ใช่จ้ะกะเหรี่ยงขาว
อุ้ยดีจังเลย
จ้ะ
โอ้ได้เป็นความรู้เพิ่มเลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละ พอเราเอามือล้วงๆลงไปข้างล่างอาจจะเจอลูกแดงค่ะ
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจ้ะ
โห
ค่อยๆค่อยๆจ้ะค่อยๆเดี๋ยวกิ่งหักโอเค หญิงโอเค
โอ้ยห่วงจังนะ
นั่นแหละ
ดีจังเลยหวงโอเคค่ะ
ห่วง นะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ
อืม
มันซ่อนอยู่ค่ะ นี่นี่ค่ะพริกซ่อนอยู่ข้างล่างเต็มเลยค่ะ
เต็มเลย เอาค่อยๆค่อยๆอื
จะค่อยๆค่อยๆนี่
ม โอ้โหว้า
นี่ทางนั้นเลย
ว
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ้าวเด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย แค่นี้นะ นี่ค่ะป่าพริกป่าพริกนะคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ